นายอยากได้ของที่ช่วยให้ตื่นระหว่างเล่นเกม RPG กับเพื่อนในคืนวันศุกร์ไหมล่ะ โรคพรีออนไง หากพูดให้ชัดก็คือโรคนอนไม่หลับมรณะ โรคนี้จะทำให้นายนอนไม่หลับไปทั้งชีวิตจริง ๆ นะ โรคนี้แบ่งออกเป็น 2 ประเภทก็คือ Familial หรือ FFI และ Sporadic หรือ SFI อย่างแรกได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ มีโอกาส 50%อย่างที่ 2 ก็คือได้รับมาจากการกลายพันธุ์แบบสุ่มของยีน PRNP การสะสมของไพรออน จะทำให้เซลล์ประสาทเสียหายและโครงสร้างสมองเสื่อม ในระยะแรก โรคนอนไม่หลับปกติจะปรากฏขึ้น ซึ่งจะรุนแรงอย่างรวดเร็ว คุณจะสูญเสียความสามารถในการนอนหลับ แม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม ส่งผลให้ร่างกายอ่อนล้าและระบบภูมิคุ้มกันถูกกดทับ คิดว่ามีแค่นี้เหรอ ความบกพร่องทางจิตใจ ความบ้าคลั่งและภาพหลอนจะกลายเป็นเพื่อนใหม่ของคุณ โรคนอนไม่หลับมรณะจะฆ่าคุณภายใน 36 เดือน ฉะนั้นรีบเรียกยอดไลค์ก่อนที่เวลาจะหมดซะก่อน